อัปเดตกันต่อในช่วงที่สองนะคะผู้ชมค่ะก็ยังอยู่ในบรรยากาศของสงกรานต์ค่ะ
ครับ
สดชื่นสดใส
ซึ่งวันนี้นะคะ คู่ขวัญคู่จิ้นระดับตำนานนะคะ อย่างพี่แอนพี่แอน ทองประสม แล้วก็พี่เคนธีรเดชค่ะจากละครเรื่องซุปตาร์
ครับ
สองห้าห้าศูนย์ นะคะ ก็มีคำอวยพรดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่พระนางที่แฟนๆเรียกร้องอยากเห็นการกลับมาร่วมงานกันเยอะที่สุดเลยนะคะ อีกคู่หนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับพี่แอนกับพี่เคนค่ะ และอีกไม่นานนี้เราก็จะได้รับชมกันแล้วนะคะ กับละครซุปตาร์ สองห้าห้าศูนย์ ที่พี่ๆทั้งสองคนโคจรกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งระหว่างที่กำลังถ่ายทำเนี่ยพี่แอนพี่เคนก็ขอเสิร์ฟออเดิร์ฟด้วยการจัดเต็มแฟชั่นเซ็ตสุดสดใสต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ พร้อมฝากคำอวยพรเนื่องในโอกาสปีใหม่ไทยมาถึงแฟนๆด้วยไปฟังกันค่ะ
ก็ถึงปีใหม่ของคนไทยแล้วนะครับ ก็ขอให้คนไทยทุกคนมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับ เดินทางไปไหนยังไงก็ขอให้ทำกันด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ
ก็ขอให้ปีนี้ทุกคนอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ
อื
แล้วก็อะไรที่เสี่ยงๆก็ก็หลบหลีกไปก่อนนะคะ
ม อ่า
เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ วันนี้คือจริง
จะ
ๆ แล้วการที่เคนเข้ามาอวยพรเนี่ยถือว่าดีนะคะ เพราะก็เป็นผู้ใหญ่ที่ให้พรรดน้ำดำหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เป็นเรื่องที่ดีเขาไม่ตัดออกหรอก
เคนเหรอ
รู้อ่ะเอาโทษโทษโทษ
อะไรนะ ลืมแล้วไม่พูดแล้วงอนงอนไม่พูดแล้ว
เอาขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะ ขอโทษขอโทษอ่ะจริงๆเคนเหมาะมากเลยนะเพราะด้วยวัยวุฒิของเคนเนี่ยเออต้องให้พรเป็นผู้อาวุโสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอเป็นผู้อาวุโสเหรอ อ่าเดี๋ยวเรารดน้ำให้
ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามซุปตา
ใช่ครับ
สองห้าห้าศูนย์ ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ถ่ายทำกันอยู่นะคะเต็มที่มากๆค่ะ
ครับ
ก็รอดูละกันค่ะ
เร็วๆนี้ครับ
โอ้ยน่ารักเหลือเกินคู่นี้นะคะ
โอ้ รักคู่นี้อ่ะ
โอ้และสำหรับใครที่อยากจะฟินมากกว่านี้ก็ติดตามกันได้เลยนะคะ อีกไม่นานเกินรอกับละครซุปตา สองห้าห้าศูนย์ ค่ะเจอกันแน่ทางหน้าจอช่องสามนะคะ
ครับ
คือเวลาทำอะไรพี่ทั้งสองคนไม่ได้เลย
จริง
จริงเหมือนเดิมเป๊ะเลยใช
ดูเป๊ะเหมือนเดิมจริงๆ
แล้วก็อมยิ้มตล่อดเวลา happy มากครับ
เนาะน่ารักที่สุดค่ะ
ครับ